สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนะครับวันนี้เราจะมากินทุเรียนกันอีกแล้วนะฮะ
ได้แล้ว
ขาดไม่ได้ครับผู้ชมขาดประมาณ 2-3 วันนี่นึกหิวนึกอยากกินอีกแล้วนะครับผมมีทุเรียนชะนีแล้วก็หมอนทองนะครับชะนีวันนี้เอามา2ลูกหมอนทองเอามา1ลูกนะครับ
ต้อง
จัดกันเลยนะครับผมมาใครสายทุเรียนนะครับมากินกับพวกเราเลย อันนี้ชะนีครับผมเหนียวนุ่ม คุณผู้ชม เนื้อแบบเยอะมากเลยอ่ะ
ชื่นใจอ่ะ
ปีนี้ไม่ค่อยได้กินชะนีกินแต่หมอนทอง
มันจะหนึบๆนะไม่เค็มชะนี
เนื้อละเอียดมากเลยอ่ะ ละมุนอ่ะ
หวานชื่นใจเลย อันนี้อะไรไม่เค็ม
ชะนี
สีดีมากเลยนะ
ถ้าเหลืองๆชะนีหมด
นี่หวานมาก
ไหนตรงนี้เหรอ
ใช่
หวานไหม
หวานเลยอ่ะ
มาคุณผู้ชม
โอ้ยเม็ดเล็กของจริง เป็นไงหวานเลย นี่คุณผู้ชมเม็ด
แต่ว่าชะนีมันก็ล้ำกันเนาะ
ล้ำกัน หวานเลยเนี่ยพอดีพอดีเลย
มัน เนื้อมันละเอียดกว่าหมอนทองไง
ใช่ มันจะหนึบๆเพราะว่าหมอนทองมันกัดออกมาเป็นเนื้อไก่ฉีกนะ
ดูผู้ชม ปีนี้นนท์กินทุเรียนไปกี่รอบแล้ว นับสิ
เกือบ10นะ <laughs> พี่เกมเอามาบ่อยมากอะ หามาด้วยแล้วก็สวนพี่เกมด้วย เม็ดเล็กของจริง
เราผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นี่นี่นี่ นี่ผู้ใหญ่
อยากกินพูนี้มันเหลืองอะ
เอาผู้นี้
เอาพูนี้อะ <laughs> พูนี้มันเหลืองอะ
เฮ้ยมันสุกเกินอันนั้นนะ
มันเหลืองมันจุกเราก็ต้องกินก่อนดิ นี่คุณผู้ชมโอ้โหเหลืองมาก
อันนี้หวานหวานจัดน้ำตาลขึ้นนะ
เฮ้ยผมไม่กลัวเฮ้ยแย่งทำไม <laughs> ไหนบอกน้ำตาลขึ้นนะ
น้ำตาลจะขึ้นนะเดี๋ยวนนท์ต้องไป ออกกำลังกายนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมออกกำลังกายมันออกหมด
ลูกนี้ลูกเดียวกันคุณผู้ชมเห็นไหม
นะ
เหลือง โอ้โห ดูเนื้อสิ
อืม โอ้โห นึกว่าเม็ดถั่ว มันหนึบๆนะพี่กิม
อันนี้คือเนื้อดีมาก
feel อันเนี้ยเหมือนกินขนมมากกว่า
ใช่ ถ้าทุเรียนดีมันจะไม่เป็นดันไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แข็งเป็นก้อนเนี่ย
ไม่เป็นก้อนไม่เป็นดันนะคุณผู้ชมมันจะละเอียดเนื้อจะหวานละมุนเลยอ่ะ
โอ้โหดีมาก
โอ้ย
ตัวเองให้กินนี่กับกินนี่กะ แย่งกันอะดูเดี๋ยว แต่ปีนี้กินทุเรียนไม่เบื่อนะ
ไม่มีเบื่อหรอกของชอบ ของโปรดของชอบอะคุณผู้ชม กะว่าจะพอนะเพราะว่าในสวนหมดแล้วแล้วก็ มันอดไม่ได้คุณผู้ชม
ตอนแรกบอกซื้อ
พอแล้วปีนี้
รอบสุดท้ายแล้ว
รอบสุดท้ายแล้วไม่กินละ ที่ไหนได้ ไปเจอ จัดอีกแล้ว
เอามาอีก
เอามาอีก2-3 วันหน้ามาอีกนะครับผมไม่เป็นไรกินจนกว่า มันจะหมด ช่วงนี้ทุเรียน
ฟินอ่ะ
ช่วงนี้ทุเรียนใต้ขึ้นมาแล้วอ่ะ ทุเรียนลับแลเริ่มหมดแล้ว
บ้านเราเขาส่งออกเยอะนะพี่เกม
เอาที่หมอนทองบ้างดิหมอนทอง ให้หมอนทองเนี่ย
ไหนหมอนนี่
หมอน
โอ้หมอนข้างนะเนี่ย <laughs> อันเบลเลอร์เลย
ทีม
เนื้อคนละ feel
ไม่ไง ลองเทียบกันดิ
อันนี้จะ หวานน้อยกว่า แล้วก็เนื้อมันจะแบบ เนื้อมันจะไม่ติดกันเบิดอันนี้เพราะว่าอันนี้มันแบบมันเนื้อมันหนึบอ่ะ นี่ผมว่าผมชอบอย่างนี้มากกว่านะพี่ มันไม่ฝืดดีอ่ะ
ดีแล้ว
มันกินได้เรื่อยๆอ่ะ หมดเร็วพอมันเนี่ย
ทีนี้มันเนื้อละเอียดไงละเอียดกว่าหมอนทอง
นี่เนี่ย
อร่อยจริงเหรอ หมอนทอง กินบ่อยแล้วว่าหมอนทองอ่ะ พอดีผมได้ลูกไอ้หมอนทองมาลูกหนึ่งก่อนแล้วก็ไปอีกตลาดหนึ่ง ไปเจอชะนีพอดีคุณผู้ชมก็เลยจัดชะนีมา อันนี้หมอนทองครับผม
แต่ว่าเม็ดมันจะใหญ่นะ
เทียบ หมอนทองหวานเจี๊ยบเลย
ผมว่าอันนี้หวานกว่า
หมอนทองหวาน
แสดงว่าลิ้นคนละเบอร์ละ
หมอนทองในกินได้น้อยกว่าชะนีพี่ว่า
ทำไมอ่ะ
เพราะมันหวานกว่า
เหรอ
อืม
งั้นแสดงว่าผมติดพี่เกมแล้วตอนนี้ ผมติดหวาน
ยกให้
เฮ้ยไม่เอา
พี่ยาวชะนี
ไม่
หมอนทองเนื้อมันเยอะคุณผู้ชม
มันอิ่มเร็วด้วย
คู่เดียวก็จะอิ่มแล้วนี่
ป๊าด
คุณผู้ชมมาช่วยกินเลยวันนี้เอามาเยอะนะเนี่ย3 ลูก 3 ลูกนี่กิโลเนี่ย ประมาณ 7-8 โลเนี่ย
ป๊าด
แกะมาได้3 โลกว่า
โอ้โห มันทำไมมันติดเปรี้ยวอ่ะพี่เกม หรือว่ารู้สึกไปเอง
มันสุกเกินอ่ะ
เหรอ เนี่ยตรงแกนมันอ่ะ ใกล้ๆเม็ดอ่ะติดเปรี้ยวหน่อยนึง
มันท้ออิ่มเลยอ่ะ มันหวานอ่ะ นี่สิ กรอบอย่างเงี้ย เช็ดปากด้วยโอ้โห
อันนี้มันกินเหมือนไอศครีม
ไหน
เนี่ย โอ้ย
วันนี้เราจะค่อยๆกินค่อยๆลิ้มรส
น้ำตาลเข้า
ไม่กินแบบเร็ว
นี่ไม่เร็วอ่ะเนี่ย <laughs>
อันนี้ของน้องได้หมดนะ
น้ำตาลเข้าเส้นนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวพี่เอานี้ โอเคป่ะโอเค
เดี๋ยวผมหักอันนี้ก็แหละเอาเหลือนี่ไว้
เอานี้ให้หมด อันยัง เอากินนะเดี๋ยวพี่จะเว้นอีกประมาณ3 เดือน ไม่มาแล้ว
ผมรอ3 เดือนก็แหละไม่เป็นไร <laughs> อิ่มแต่พอดีไง
ไม่มาแล้วนะ รอบสุดท้ายของฤดูแล้วเอาเลยไม่
โอ้
มีมา
อีกบอกกี่วันก็ตื่นไม่เห็นมา
ไม่มีแล้ว ไม่มีปัจจัยที่จะซื้อแล้ว
เหรอ
เฮ้ย
รู้ว่าพี่เกมจะไม่กิน
ทำไม
<laughs> อยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้ว
มาเขาจะมาช่วยกันกินครับผมดูดิเยอะมากเลยผมมาเยอะ อิ่ม
ใช่ อันนี้อะไรนะพี่เกม
ชะนี
นี่
ได้หมอนทองมา4 ภูไงอันนี้หมอนทองเนี่ย1 2 3เนี่ย ชะนีเนี่ยสีส้มแดงๆเนี่ยสีมันสวยกว่าหมอนทอง ชะนีมันสีสวยกว่า ไม่ได้ออกเหลืองส้ม
เนื้อละเอียดกว่าด้วย
มัน โอ้โห เอา กินไปเพื่อน
ฝืดคออ่ะ ชอบหมอนมากกว่า
ฮะ
<laughs> ชอบหมอนมากกว่าอันนี้มันฝืดคอ
อันนี้หมดเอาต่อได้หมอน
โอ้ยพอแล้ว ขอเอาไว้นั่นเดี๋ยวให้คนอื่นกินบ้าง มันฟิน
อร่อยจนหูดังบาน
เก็บเห็นไหมพี่เกม
คนละวันไม่ต้องพูด ทุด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 
สุดยอด อิ่มหมีพี่มันเลย
หมดเลยเปลี่ยนมาเลยมือ ขออนุญาตเช็ดปากด้วยมือครับ เอาอีกเดี๋ยวคุณผู้ชมบอกว่าเอามาเยอะกินน้อย
มา
ไปคนละครึ่ง ใช่ไหมครับคุณผู้ชม
<laughs> มีแบกครึ่งไหม
อันนี้นี่ยิ่งหวานอีก ดูเนี่ย
หวานมัน
ละมุนปะดูเนี่ย เพราะมันสุกกับลูกนี้ไง
ให้มันสุกกว่าแล้วอันนี้มันแบบเนื้อมันแบบ ผมว่าอันนี้แข็งกว่านะ
ก็มันสุกกว่า
อันนี้มันนิ่มนิ่มมันนิ่มกว่าเนี่ยใช่ใช่ใช่
อ่ะ หนึ่งคำมุมเลย
หนึ่งคำ
เนี่ย กัดดู
ก็ให้ผมค่อยๆเคี้ยวดิ
ไม่มันเม็ดใหญ่ไหมกัดดู
เม็ดเล็กเม็ดเล็ก โหนึกว่าเม็ดถั่ว
เอาละ
ดูครับทำนิสัยอ่ะ
อิ่ม
ก็ใครกินต่อน่ะ
พี่เก็บไว้กินเอง แต่ตอนนี้อิ่มแล้วคุณผู้ชม ไม่ไหว
พอจู้กันกินนะ กินมันเยอะ
อิ่มอ่ะโอเคครับผมตอนนี้ก็กินได้คนละ 2-3 ภูนะครับก็อิ่มนะครับผมเพราะว่าทุเรียนเนื้อมันเยอะนะครับ
โอ้ภูเบลเลอร์นะ
แล้วก็หวานมากด้วยนะครับอันนี้ก็จะเก็บไว้แช่ตู้เย็นไว้นะครับแล้วก็ให้มันเป็น
ไอศครีม
เย็นๆถ้าร้อนมาก็กินอร่อยมากนะครับ ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ
ไม่ต้องร้อนหรอก
ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับและพบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ